สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่องกะทิมูฟี่ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกความลับนะคะ ในเกมซากุระเนาะแต่ว่าไม่รู้จะมีความลับได้เยอะมากขนาดไหน เราก็แบบว่ามีความลับอยู่ประมาณ สองสาม ความลับ หรือมากกว่านั้นเราก็ไม่รู้นะคะทุกคนอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปเลยอ่ะ ไปดูกันเลยนะคะทุกคนนะ แบบโฆษณานะคะ เดี๋ยวเราตัดโฆษณาออกแล้วก็แบบจบ อ่านะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน เราจะไปดูความลับแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือความลับ ความลับที่อยู่ตรง ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็คือร้านขายของนั่นแหละค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราไปเร็วๆกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ อ่ะเรามาถึงแล้วนะคะ เราให้เรามาตรงนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันมีคำว่า ให้เรานั่งนะคะ กดเข้าไป กดตรงนี้เจ๊ก นี่ค่ะ มันก็จะโผล่มาที่ ห้องน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ โผล่มาที่ห้องน้ำได้เลย เดี๋ยวเราซื้อของก่อนนะคะ ซื้ออะไรดีวะ ซื้ออะไรดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูความลับต่อไปกันเลยนะคะ ความลับต่อไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับร้าน ร้านเออร้านเคอรี่หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ค่ะ ที่เป็นอยู่แดงๆนี่เลยเนี่ยหลังคาแดงๆนี่เลย มันคืออะไรไม่รู้อะ เชอรี่แคทอะไรไม่รู้นะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายอันนี้นะคะขอบอกเลยว่าชัดมาก ชัดมากค่ะทุกคน อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแล้วมั้งใช่ห้องน้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาที่ คนนี้เลยนะคะ ที่เป็นช่างบริการเลยเนาะ อ่ะ เรากดคุยกับเขานะคะแบบฮัลโหล อ่ะกดฮัลโหลเสร็จปุ๊บก็ กดอันนี้นะคะ กดแบบว่าชมเขาอะไรเขานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามันสนิทขึ้นมานะคะ เราก็กดตรงที่เสื้อผ้าได้เลยนะคะ กดไปแล้วนะคะ กดไปที่อันนี้นะคะ เราก็เลือกทรงผมอะไรก็ได้ค่ะทุกคน เราจะเอาทรงผมนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ขอบอกว่า ขอบอกเลยว่า มัน แปลกมากค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ผมนี่คือแบบสีผมนะคะ ดูสีผมให้เลยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร สีผมคือแบบแปลกใหม่มากค่ะ สวยมากเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแบบที่สุดของที่สุดค่ะ คือมันสวยจริงๆค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทียบกับสีผม เออเทียบกับทรงผมเลยนะคะ ว่าเออ มันตรงกับสีไหนบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ มันไม่ตรงกับสีอะไรเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ มันไม่ตรงเลยค่ะทุกคน อยากจะบอกว่า perfect มากๆเลยค่ะทุกคน เราไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะทุกคน นี่เลย สวยมากค่ะ นี่นะคะก็เป็นความลับอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของพนักงานคนนี้นะคะ อ่ะ ก็แบบประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ อะไรคืออะไรเมื่อกี้คืออะไร กดตรงนี้กดตรงนี้ อ๋อ เราไม่สั่งค่ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ความลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่า ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้คือแบบพูดอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่รู้ๆเขาบอกว่า เราเลิกกันเถอะเลิกกับงานดอลลาร์อะไรก็ไม่รู้นะคะ อยากจะบอกว่าไปหาความลับกันได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ แต่อยากจะบอกว่านะคะสันนิษฐานไว้เฉยๆแล้วค่ะว่า ผู้หญิงคนนี้นะคะ อาจจะเป็นผอ.โรงเรียนหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เออ นั่นแหละ แต่ที่รู้ๆคือมันเป็น มันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ อ่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ อืม นี่แหละค่ะทุกคนในความลับของร้านนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นความลับต่อๆไปเนาะ ส่วนผู้หญิง ส่วนผู้ชายคนนี้นะคะ อ่า แล้วเราจะมาดูผู้ชายคนนี้กัน ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นเสื้อไอสีเขียวๆนี่นะคะ จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เป็นช่องยูทูบเบอร์นะคะทุกคน เราจะไม่ขอไปพูดหรืออะไรนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อไปเลยนะครับทุกทุกคน เดี๋ยวเราลองไปที่ร้านขายยากันดูนะคะว่า ว่าเราเนี่ยจะอันนั้นได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาที่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนทรงผม ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะคะ เราคิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้แหละ เดี๋ยวเราฮัลโหลก่อนนะคะ แล้วก็กดชื่นชมเขาก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเราจะรอเปลี่ยนทรงผมเขาก่อนนะคะ อุ้ยแต่สีเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคน สีแบบสวยมากอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองบอกบางแล้วก็บอกบ๊ายบายนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ อันต่อมานะคะ จะเป็น ร้านขายรถหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคืออาจจะไม่แน่ ร้านขายรถนี่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทางผิดหรือเปล่า ใช่ได้ถูกแล้วถูกแล้วทางนี้ทางนี้ อ่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลอง เออเดี๋ยวเราจะลองคุยกับเขานะคะ อ่าคุยกับเขาแบบ รู้จักกันอะไรกัน แล้วก็ลองทักทายเขานะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอ้ามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย เดี๋ยวเราลอง อันนี้ดูนะคะ ว้า สีหน้าคือเปลี่ยนเลยค่ะ หน้าคือเปลี่ยนได้เลยเนี่ย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณ อันนี้ คุณสุดหล่อ โอเคนะคะ มาค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็น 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 ร้านในนี้นะคะ จะบอกว่าความลับเยอะมากค่ะทุกคน นี่จะโม้เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสีผม ผู้บ่าวคนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทักทายเขาก่อนนะคะ อ้าวเขาไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ อู้ อ่ะ ลองทักทายเขาอย่างนี้ดีกว่า ลองซิลองซิ ว้าว สีผมคือแบบ เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แต่ที่รู้ๆคือรถเนี่ยคือแบบ อย่างนี้เลยนะคะ แบบรถแบบสวยมาก นี่ค่ะ ชอบรถคอเต่ามากที่สุด นี่ค่ะ อยากจะบอกว่า สามารถ เปิดอย่างนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ไม่อยากจะโม้ แล้วก็ เปิดอย่างนี้ได้เลย นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือความลับนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้กันดีนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะทุกคน แบบว่าเป็นรถแบบไฟนอลไฟแรงเฟอร์เลยนะคะทุกคน อ่ะ ไม่รู้ว่าความลับมันเยอะมากแค่ไหน แต่ก็อาจจะเยอะพอสมควร นะคะทุกคน อ่ะ ก็แบบน่าจะประมาณนี้เลยเนาะ อืม ความลับเราก็อาจจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ยังไงก็ลาด้วยตรงนี้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย